วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม Baby Three ที่ทำให้แม่นะคะ เอาเลย เอามาแล้ว แม่มาแล้ว
สามสี่
แม่มา อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลือกนี่มีปลากระเบนตะกิ้งแล้วก็ปลาหมึกตาโกดแล้วก็ อันนี้ปลาปลากระเป้าตาร้องไห้ มาเปิดกันอะ เปิดเลย มีเส้นปลาให้ด้วย
เปิดกันค่ะ อุ้ย อุ้ย
<laughs> โอ้โห
โอเป็น
โอ้
ไหนเอ่ย
นี่ครับ นี่ <laughs> ยับหมดแล้ว แกะเลย
แกะเลยดูซิว่าแม่จะได้อะไร
มีการ์ดด้วย นี่การ์ดการ์ดการ์ด อะไรว้า
ได้ปลากระเบ
ไหนตาน้องอ่ะ
น ว่าตาน้องไหนตาน้อง
โอ้ย ตากิ้ง
ตากลิ้ง
ป้าตากิ้ง
ตากลิ้งหลุดไหม
ไม่หลุด
อ่าไหนไหนดูค่ะดูชัดเจนตากลิ้งได้ไหม
แง่ อ่าหลุดนะ
ตากลิ้งได้ไหมอันนี้
กินได้กินได้
กลิ้งได้อ้าวตาหลุด
อ่ะ ตาหลุดอีกแล้วแม่ดูการ์ดเลยว่าสวยไหม
อ่ามาดูการ์ดกันค่ะอ้าวกลับหัว
<laughs> แกะเลยแกะเลยได้
การ์ดอะไรเอ่ยนะ อุ้ยแกะยากจัง ว้าวเป็นการ์ด
ว้าว ป้า
ปลากระเบนตึ้งตึ้งตึ้ง
นี่ตะกิ้งตะกิ้ง อยากให้ทำวีอะไรต่อดีนะ
ไม่ต้องซื้อแล้วถ้างั้น ทำเอง
<laughs> ต่อไปจะเป็นวีซีวีผลไม้ บ๊ายบาย